ก่อนกลับบ้านวันนี้ค่ะ เราก็ไปเก็บหน่อไม้กันนะคะ หลังท้ายสวนนะคะ ก็จะมีต้นไผ่อยู่ข้างหลังค่ะและก็จะมีลำธารด้วยนะทุกคน
ค่ะ
ที่นี่คือบอกเลยค่ะว่าธรรมชาติสุดๆเลยส่วนนี้น้องเขยก็กำลังปีนไปหาหน่อไม้กันค่ะ
ส่วน
และแล้วก็เจอแล้วหนึ่งหน่อค่ะทำกันตัดเลยค่ะน้องเขยก็คือบอกเลยค่ะว่ามืออาชีพมาก
ค่ะ ค่ะ
ได้หน่อกำลังน่ารักเลยค่ะ พอดีเรากินเลย ข้อดีของการอยู่บ้านนอกค่ะ คือเราจะหาของกินตามไร่ตามสวนแบบนี้เลยค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าสนุกมากค่ะทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ตื่น
เวลาที่มาไร่มาสวนแล้วมาหาของกินแบบนี้และแล้วเราก็เจอหน่อใหญ่ๆอีกหน่อนึงแล้วค่ะแม่ไหมก็ลองทำกันตัดเลยนะคะ
นี้ ค่ะ
แต่บอกเลยค่ะว่าไม่ผ่านค่ะทุกคน สุดท้ายค่ะก็ต้องให้น้องเขยมาทำตามเคยเพราะว่ามันต้องใช้แรงมากๆเลยค่ะ
เพราะ
ในการตัดหน่อไม้ น้องเขยมาตัดแค่แป๊บเดียวค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องใช้คนมีแรงจริงๆเพื่อนๆล่ะคะ
เพื่อน
เคยกินไผ่ต้นนี้หรือเปล่าที่บ้านของเพื่อนๆล่ะคะ
และ
เรียกไผ่ต้นนี้ว่าไผ่อะไรกันที่บ้านของแม่ไหมหรือว่าภาษาม้งค่ะ
อืม
จะเรียกว่าชงตัวจื่อนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าไผ่ตองค่ะส่วนมากค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะนิยมเอาไปดองนะคะทำให้มันส้มๆแล้วค่อยมาแกงอีกทีพอตัดเสร็จค่ะ
ที
เราก็เดินกลับบ้านอย่างมีความสุขเลยค่ะต้องบอกเลยค่ะทุกคนว่าฟินมากๆเลยบรรยากาศที่ไร่ที่สวน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะกำลังจะหกโมงแล้วค่ะ
ค่ะ
ถึงเวลากลับบ้านกันพอดีเลย แต่ก่อนที่จะกลับบ้านค่ะ
เลย
เราก็ต้องมาปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเราจะเอากลับไปแค่ส่วนที่มันอ่อนๆค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ
คะ คน
เราก็ต้องให้มืออาชีพทำเลยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าน้องเขยคือปอกหน่อไม้เก่งมาก
คะ
แม่ไหมไม่เคยรู้เลยนะคะ
มาก
ว่าเขาปอกกันแบบนี้เพิ่งจะเห็นครั้งแรกเลยค่ะ
นี้
ว้าวมากเลยนะคะถ้าเป็นแม่ไหมปอกแม่ไหมก็คงต้องแกะทีละแผ่นออกอะค่ะ
คะ
แต่ว่าน้องเขยค่ะ
ค่ะ
ใช้วิธีง่ายมากทุกคน ปอกสองหน่อค่ะ
คน
ไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเชี่ยวชาญสุดๆไปเลย
คะ
พอปอกเสร็จค่ะ
พ
ก็เอาเก็บใส่ถุงเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่เกิดหรือว่าเอาใส่เป้ของเราเลยและแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
และ
มาสวนในวันนี้นะคะ
มา
บอกเลยค่ะว่าเหนื่อยมากแล้วก็สนุกมากสำคัญเลยค่ะ
สำ
ได้มาถ่ายบรรยากาศที่ไร่ให้เพื่อนๆดูกันส่วนนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ค่ะทุกคนเพื่อนๆเคยเดินกันไหมคะ
ส่วน เพื่อน
แม่ไหมเดินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ชอบมาก และแล้วนะคะ
และ
วันนี้เราก็ต้องเดินกลับเช่นเคยค่ะ เพราะว่ารถเรามาไม่ได้นะคะ ฝนตกนะคะ บอกเลยค่ะว่าถนนจะเละมาก และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ ตอนที่เรากลับบ้านกันตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วค่ะ
ตอน
บอกเลยค่ะว่าฟินมาก บรรยากาศที่ไร่ที่สวนวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปกับบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ
วันนี้
นี่ก็มาถึงหมู่บ้านตลาดหมู่สิบที่แม่ไหมชอบถ่ายทุกคนดูตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
อาก
แม่ไหมรู้สึกว่าไหมโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาอยู่บนดอยแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แล้ว
ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามแม่ไหมมาถึงบ้านค่ะ
กลับ
แม่ก็ต้มไก่รอเลย ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะทุกคนรู้สึกว่าหิวมากแล้วว่า
รู้สึก